เข้าใจว่า เราทำบุญหนึ่งขาดที่เรา
ปิดเลยปิดเลย
พระ เป็นสะพานพาไปองค์พระพุทธเจ้าเราต้องว่าขอถวายองค์พระนี้สักการะต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ให้ทางอารมณ์ให้เป็นฟังข้อนี้สำคัญ
ช่วยอย่าลืม
อืม
ถวายถึงพระองค์
อืม
สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์
อืมถวายสักการะองค์ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อืมเออ แล้วเราเนี่ยจะเกิดพลังบุญเพราะว่าพลังทำไมถึงเกิดพลังบุญมันเป็นพลังสูงสุดของพระพุทธองค์ที่ทิ้งไว้ในโลกนี้ในจักรวาลนี้เพื่อเราสะเทือนถึงท่านท่านก็สะเทือนถึงเราเพราะมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยภาวะธรรมเนี่ยไปหาฟังที่ไหนเนี่ยมันไม่ได้อย่างนี้เพราะว่าเขาไม่ยังไม่เข้าถึงตรงนั้น เนี่ยเราต้องอธิษฐานโอ้ยขอนั่นนี่ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไม่ยากไม่จนขอทำไมว่าของทำอย่างนั้น ขอสิ่งที่สูงสุดเลย เออขอถวาย
ขออะไรนะคะ ถวายขอถวาย
อ่าพระพุทธรูปที่ข้าพเจ้ามีเจตนา
พระ รูปที่ข้าพเจ้า มีเจตนา
ที่จะทำเพื่อศาสนาอืมแล้วก็ขอ บุญที่ข้าพเจ้าทำอืม
ขอบุญที่ข้าพเจ้า
น้อมถวาย
น้อมถวาย
พระพุทธองค์
พระองค์
ทุกทุกพระองค์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยเนี่ยเห็นไหม ทุกพระองค์ ใจนะนี่ลูกมีเจตนาจะทำเพื่อศาสนาเนี่ยขอบุญ เนี่ยถวายต่อองค์พระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ เมตตาเปิดทางสว่างให้แก่เราเนี่ยโอ้ เนี่ยเราถวายบุญน่ะเห็นไหมเราเราถึงท่านโอ้มันสั่นสะเทือนเลยนะ มันมันสั่นสะเทือนไปทุกหนทุกแห่งแหละอืม
เราไม่ต้องเทศถวายพุทธรูป
จิตเราอ่ะอืม
เวลาสวดมนต์นั่งสมาธิ
เวลาเนี่ยเราเราลำดับแรกเลยเนี่ยลำดับแรกเราต้องถวายแก่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มานะมาก่อนนะเนี่ยขอ